เจอใครบ้างเนี่ย โอ้โอเค โอ้โหฝั่งนู้นเป็นบอทเฉยครับเนี่ย เดี๋ยวมันยิงบอท มาใส่แรงชิวๆ โอ้โห
Triple kill.
ชิวๆนะครับยิงบอทเนี่ยไม่ได้ยากเลย หรือว่าเอาแรงฟรีว่ะ แม่ โอ้โห บอทเฉย อะไรเนี่ย มีปืนชาร์จด้วยเหรอปืนไกล เฮ้ยซื้อหมวกด้วย แต่บอทมันยิงหัวอะไรเงี้ยทำไง อะไรวะจะมาเอาแรงแบบมันๆที่ไหนเจอบอทเฉย หัวเนี่ย ปะเทอปะเทอ บอทไม่ต้องทำอะไรมากครับยิงซื่อๆเดี๋ยวมันก็ ไม่ทำอะไรแล้วนะ จะเอ จะเออยู่ไหนเนาะ อยู่นู่นนี่หว่า จะเอ ไปนู่นเลย ไปปืนพกดีกว่า เอ้ยเพื่อนโดนบอทยิงล้มเว้ย หาเพื่อนเลย
First blood.
ปืนพกเนี้ย เฮ้ยตัวอยู่ไหนวะ อะไรวันนี้ ไปไหน ไปอยู่นู่นนะ
Double kill. Triple kill.
What ไม่มีคนคนหนึ่งวะมันน่าจะไม่มีนะแต่เพื่อนมันน่าจะประมาทนี้ ก่อน
Double kill.
ไปไหม มันได้เข้ามา นั่นไงว่าละ ไม่เข้า ยิงนั่นแหละไอ้ อะไรวะเนี่ย ไม่ต้องเล่นเลยแล้วเนี่ยชิวๆแล้วได้รับฟรีด้วยเนี่ยโอ้โห หมดยอดไปเลย ทำอะไรก็ได้แรงฟรีซะแล้ว ในช่วงโอกาสเก็บเกี่ยวก็รีบเก็บเกี่ยวหน่อยครับ ไม่ใช่
First blood.
สวัสดีครับประมาณนี้
Double kill.
กดอีกตัว
Triple kill.
โอเคโอ้ยเมื่อกี้วิ่งมาเร็วอีกนี่นี่รัดบอทได้แล้วเนี่ยได้รัดกันแล้วต้องซื้อแล้วละโอ้โหยิงหัวให้ดูเลยยิงหัวบอทแหละไม่ต้องยิงหัวคนหรอกแรงฟรีซะแล้ววันนี้ไม่ต้องทำอะไรกันแรงฟรีแล้วโอ้ยิงให้ดูไม่ไปโดนเฉยไม่นึกว่าเป็นเอสแปดสิบนะเนี่ยโอ้ยฟรีแล้วเนี่ยโอ้เอาละขออีกสักตาหนึ่งนะครับเมื่อกี้ยังยังไม่มันเลยยิงกระป๋องรอบนี้ขอคนอื้อหือนะแปลกๆนะผมเจอบอทสองตารวดไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยผมเจออย่างนี้โอ้โหทำอะไรแล้วเนี่ยแอคบอทด้วยแอคบอทด้วยแอคบอทด้วยเนี่ยแอคบอทเราทำแล้วละเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาหมัดเข้าไปต่อยให้ดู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 เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเก็บอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาหมัดเข้าไปต่อยปืนก็สำรองไว้นั่นเผื่อใกล้ตายเดี๋ยวค่อยไปยิงเดี๋ยวเอาหมัดเข้าต่อยโชว์เลยไม่ได้เอาข้ามาด้วยไง ล้วนเลยอะไรวะเนี่ยเกมนี่มันไม่ยุติธรรมเลยนะเนี่ย แต่ตอนเช้าผมได้เล่นกับแกนนะ แกนมันเล่นด้วย เข้าไปต่อย เข้าไปต่อยโซโล่แบบ
First blood.
เป็นไง ไม่ต้องทำอะไรมากครับเจอบอท เออซื้ออะไรเนี่ยบอทไม่ต้องเล่นอะไรละเออสักอย่างนะตอนนี้ โซนแล้วระเบิด โอ้โห ซิวอะซิวอะเล่นกับบอทซิวเลย น่าจะขึ้นข้างบนนะบอท ลงข้างล่างรู้ว่า เดี๋ยวเก็บนี่ดีกว่า ใช้ปืนบ้าง ใช้หมัดไม่ค่อยมันเลย ไม่ทำอะไร ซิว คือตาไหนก็เจอบอทตอนนี้เป็นแรงฟรีจัด ไม่ได้มันต้องทำอะไรก็เล่นแรงกัน <laughs> หลังแล้วหลังแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วชีวิตนี้ บอทจะขึ้นข้างบนไหมนี่ไม่รู้นะอ้อมหลัง ขอบคุณชาร์จเลย มัน พังไปแล้ว
Resources here.
ไม่จะเล่นสองของสองบอกข้างหลังไม่เอาละ ไม่มันเล่นปืนนี้แหละ บอทมันจะขึ้นข้างบนหรือเปล่า ข้างบนตัวหนึ่ง หายไปไหนวะ
Triple kill.
นะ โคตรชิวมาอีกตาหนึ่ง ไม่รู้เป็นบอทหรือเปล่าตานี้ โอ้โหสามตาติดเจอบอทครับ ไม่น่าเชื่อสายตาที่ตัวเองมีเลย ไม่น่าเชื่อสายตาเลย <laughs> ตบมือเลยอย่างเงี้ยตบมือเลยต้องตบมือแล้วโอ้ย ไม่น่าจะเชื่อครับเจอบอทสามตาติด ทำได้แล้วเนี่ย อะไรวะ <coughs> นำอะไรแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วชีวิตนี้เจอแต่บอทเนี่ย เรื่องลูกซองเลย รับศพได้ไม่ได้เว้ยตังค์หมด เอาซื้อให้เป็นพิธีพิถันเขาซะหน่อย เจอแต่บอทนี่ มันลูกซองเข้ายิงเล่นดิ เดี๋ยวเอาลูกซองจ่อไปย่าไปชิดเลย จะโดนหัว โดนเลย นี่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  นี่บอท นี่แน่ นี่แน่
First blood.
จัดเลยเพื่อน เอาขันอ่ะฮะ จัดเลยเพื่อน มาจัดการเอง
Triple kill.
โอ้ย แต่อะไรวะเนี่ยแต่ละเวแต่ละวันเนี่ย ซองซองยาซอง ไม่รู้ไปเล่นที่อะไรซองยาตอนนี้เราซื้อได้บอกเดียวอ่ะ What the hell อ่ะซองควงกันเนี่ย
Resources here.
เบื่อละโลกใบนี้เจอแต่บอท ชีวิตนี่ยิงนับวันยิ่งมีแต่บอท เออเอาแรงฟรีสักหน่อย เดี๋ยวเราจะลองเอาสัก สักสี่ตาถ้าตาที่สี่ยังเจอบอทอยู่ก็แปลว่าไม่ใช่ละ มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน เข้า เข้า นี่แล้วนี่แล้วกลับมานี่แล้วกลับมานี่แล้ว
First blood.
นี่แล้วจริงมัน จริงมันเลย
Triple kill.
เป็นกูก็บอทเหรอวะ ถ้าไม่ใช่บอทนี่มันต้องไล่ยิงกับกูนะ โอ้ยเดี๋ยวทีมตัวเองยังเป็นบอท บอทปะทะบอท อะไรวะเนี่ย งงอะนะ งงละงงละขอเก็บอัตรายิงหัวเลยแล้วกันตอนนี้ เพราะว่าของฟรีมีให้ใช้ โอ้วันนี้อย่างนี้มันก็ปั๊มถึงไดนู่นน่ะดิเจอบอทอย่างเงี้ย ไม่เลิกไม่สิ้นน่ะดิชีวิตนี้ เราจะเข้าไปจ่อๆหัวบอทเลยนะ อัตรายิงหัวคุณร้อยเปอร์เซ็นต์คุณโป๊เปล่าครับเปล่าครับ ช่วงนี้เจอบอทบ่อยครับ เนี่ยเวลาบอท ไปบางทีมันก็ไปเลยนะ ไปไม่บอกไม่กล่าวอะไร ไปไม่บอกไม่กล่าวอะไร
Triple kill.
ไปไม่บอกไม่กล่าวอะไรครับ โอ้ นะมาตานี้เอาไง ตานี้เอาไง ตานี้มีบอทไหมเอ้ยไม่บอทแล้วคนแล้ว